สองจำพวก พอได้นึ่งอยู่ เห็ดเผ็กเห็ดมันปู กะละมังนี่ กะละมังนี่แม่นเห็ดจำพวกเห็ดตะไคร้เห็ดข่าเห็ดปวกเห็ดก่อ เห็ดขาวเห็ดดินต่างๆ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง พอได้กินนี่ละ ได้กินได้กิน มื้อใดก็กินแต่เห็ด น่าสิเป็นเห็ดแล้ว น่าสิเป็นเห็ดแล้วน่า น่าสิเป็นเห็ดแล้ว